ไม่มีไม่ได้อัดคลิปไว้ไม่ได้อัดคลิปไว้
โอ้โฮ
เออ
ใครเอาอะไรมากินหน้าจอวะเหี้ยเสียงโคตรดัง
เออ ไปอะไรมากินน่าจะ กูอยากลองเล่นเมาส์ให้มันไวๆดูหน่อย
อยากลองเล่นมาใหม่
ฮะ
เออ
อยากเล่นเมาส์ไว ๆ หมายถึงยังไง?
ลองปรับความเร็วเมาส์ให้มันเร็วขึ้น
ไอ้คีมี agent ทุกตัวเลยเหรอวะทำไมกูยังมีไม่ทุกตัวเลยวะ
โอ้
ถ้ามึงไปนั่งปลดเอาปืนไง
ไม่น่าถามนะมึงเนี่ย
ใช่แต่ตัวที่กูไม่ปลดมันก็เป็นตัวแบบสกายแรดอย่างเงี้ย
อืมเล่นตัวอะไรเดี๋ยววะ วี
เล่นสเปอร์ไหมสเปอร์ผสมกัน
เฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างเอา
ธรรมดาครับน้องๆดูพี่ไว้ตาม่วงเลย
เมื่อไหร่มี agent ใหม่มา
นั่นน่ะดิ
อืม
มาปุ๊บ เปิดมาตำแหน่ง Duelist โอ้
เห็นมันชื่ออะไร ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละ
<laughs>
แต่เหมือนชื่อมันจอมเวทอะคุ้นๆอยู่
เหมือนจะมีความรู้เลย
Duelist มันจะมาบ่อยเกินไปแล้วนะไม่ไม่น่าเป็น
มีความรู้
duelist ละมั้ง
<laughs>
มึงว่า
ขอตัว smoke บ้างเหอะไอ้เหี้ยจริงๆนะ
เกมนี้ตัว เออมันก็น่าจะสโมกแล้วเนาะ
Smoke ล่าสุดก็เป็นไอ้นี่ไง เป็นเอ่อ
แอตตา
Astra
โอ้มันก็ไม่ล่าสุดแล้วนะมันก็นานแล้วนะ
ไม่ ๆ หมายถึงว่าล่าสุดที่ทำอะ
อืม
แต่ก็น่าจะเป็นสโมกเลยถ้าหมายถึงไอ้นี่
กูอยากได้ smoke บ้างอะจริงๆถามว่าโอเมนเบื่อไหมจริงๆยังไม่เบื่อตัวมันเล่นสนุก
ไม่ที่กูว่าน่าจะเป็นสโมกเพราะว่า ก็ในสี่ตำแหน่งสโมกคือตัวที่เก่าสุดแล้วนะที่ออกล่าสุดเลย
อืมใช่ไหม
อือฮะ
จำได้เลยตอนที่มาเล่นรู้สึกจะเป็น patch ที่แชมเบอร์กำลังเข้าพอดีช่วงที่มาเล่น
ใช่ใช่มาเล่นช่วงแชมเบอร์กำลังมา
มาเล่นช่วงที่แชมเบอร์มันกำลังมาพอดี
มาเล่นแล้วก็อวยชิบหายเลยโยรู้เนี่ยอวยมากอวยบ้าอวยบอสักพักหนึ่งบอกตัวกากกูแบบโอ้
เล่นเจ็ตไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอจำไม่ได้
อืม
โยรู้ไม่ใช่เหรอวะ
เจ็ต โยรุไอโยรุก็หยิบเล่นแหละอ่าส่วนใหญ่จะเล่นเจ็ต
จำไม่ได้จำได้ว่าโอ้อวยโยรู้ชิบหายเลย ที่อะไรไม่รู้
เจ็ตเล่นก็คือจะกดแค่สาม skill ulti คือไม่เคยกด
จริง ๆ กูเสียดายมากกว่าว่าตอนเริ่มเล่นไม่ได้ถ่ายไว้ไว้ ตอนสอนไอ้เน็กเล่นสนุกสุดแล้ว
ถ้า
<laughs>
ถ้ามึงจะถ่ายดิคงจะเฮี้ยน่าดูแต่ละมุมเลย
เห็นเดี๋ยวมึงวาร์ปตรงนี้นะเน็ก
ช่วงกู
เดี๋ยววาร์ปอยู่ตรงนี้นะ รอถือลูกซองรอตรงนี้
แค่ช่วงหัดเล่นมันจะช็อตเฮี้ยๆทั้งนั้นเลย
ภาพในหัวกูมันเป็นแบบประมาณว่า บอกว่าลูกรออยู่ตรงนี้นะลูกนะ
<laughs>
<chuckles> ถือลูกซองรอตรงนี้ <chuckles>
ไม่ได้คือรอแล้วมันได้ยิงไงแล้วยิงได้ด้วยนะแล้ววิ่งกลับมาโคตรดีใจอ่ะ
โอ้ยฝั่งนี้ตัว
<laughs>
สุดยอดเลยเว้ย
ฝั่งนู้นตัวเขาเอาไปซ้อมทีมเลยดูเลย
ขนาดนั้นเลย
คอมโบเลย อืม
เอาจริงๆอะตอนที่นั่งดูแข่งอะบีดบีดโคตรดีอะ ตอนเข้า site อะยิงยิงเคลียร์มุมแบบโคตรน่าเกลียดเลย
โคตรโกงอ่ะตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โคตรพร้อมเลยแม่งมีทุกอย่าง
มันไม่ใช่ตัวแบบว่าเป็นหาข่าวอะมันเป็นตัวเคลียร์ site
มันเคลียร์มุมอันตรายได้แบบเร็วอ่ะแล้วถ้าไปคู่กับแรดนี่คือแบบเช็คได้หมดอ่ะ
อ๋อนี่ไง เวลาดูว่ามีใครมี skill อะไรเหลือ
อ่ะ มาดูไว้เลยเหรอ
ทีไม่เปลี่ยนมีดมาหรอวะไม่เบื่อไอ้คาราบิดไอ้สามร้อยนี่ละ
หึ ไม่กูชอบอันนี้อยู่แล้ว
จริงปะ
กูไม่ได้หวือหวาอะไรมาก
ควงควงควง
กูก็ไม่ชอบกดขนาดนั้นด้วย <chuckles>
กูเล่นก็คือกดควงมีดตลอดเวลาเลยอ่ะโลก
งั้นเปลี่ยน
ใช่ใช่เ
มากเลย
ภาษา
หมือนกันเลย
อืมอืมไม่มีมีดควงมันเป็นพัดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันก็ควงเหมือนกันแหละนะควงพัดอย่างเงี้ย โอ้ย
โอเมนตอนนี้สโมกเหมือนกูเลย
Enemy spotted B.
โอแขก บายเน็ต
Blinded. Placing sentry.
ขอขอแล้วขออีก
Reloading. Spikes down.
โอแขก
กดติด
กระ
เราดูไอ้นะอยู่เนี่ย
กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย วันดาว
สามสี่
ที่วันดาว
One enemy remaining.
ใจเย็นใจเย็นมุมซ้อนไงคิวจอย
ซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุด วาร์ปแล้วอยู่นู้นละ
ไอ้นะได้ยิงยัง
โอ้โห ไหนดูดิ โห
โอ้โหไม่ได้ยิงเลย
ยิงไป ได้อยู่ได้อยู่ได้ยิงอยู่ไม่มีตายเลย
ได้อยู่คือ
ไม่มีตายแต่ก็ไม่มีได้เหมือนกันแหละ
เออนั่นน่ะสิทำไมมันยิงไม่ตายวะไอ้เหี้ยแม่งแย่ว่ะกระสุนไม่ดีไงลืมอ่านน้ำมนต์
เกลียด เกลียดสำเนียงใช่ไหม
<laughs>
แต่แบบตาสกายที่กูแบบตาราวที่สองแล้วกูอันติได้เลยนี่กูว่า ไม่ได้ถ่าย <chuckles> อย่างเหี้ยเลยราวสองอันติเลยสกาย
ของมันต้องมา
โอแขก บายเนี่ย
ไม่มี
โอ๊ย
ไม่มีทั้ง
อ่านนี้กูชอบมาเล่นเนี่ยดาวเทียมเนี่ยกูว่ามันง่ายสุดละ อ้าว
เฮียเอ้ยกูมาคนเดียว
อ้าว
At the spike.
<laughs> โดนทุกอย่างเลย
ว้าว
หันจอไม่ทัน กำลังจะเช็คขวาหน้ามาก่อน อยู่ๆก็โผล่
มา
ยิงแล้วไปเก้าหก
มาเป็นราวที่ไอ้นี่พอดีด้วยนะมีพอดีแล้ว มีฮิวแรดอะ
Placing sentry.
โอ้โหวางป้อมน่าเกลียดจัด
Here. Turret destroyed. Found them.
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
Last player standing.
จอสกายแม่งมึนมาก
มันบ่าย
เอ้ย
เอาเชมเบอร์
อ้าวไม่ทัน
อ้าว
ไม่ทัน ไอ้เหี้ยยิงเสร็จว้าออก
<laughs>
ว้า
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ความเคยชินยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนจะชนะแต่ก็ไม่ชนะ
มันคือความเคยชินยังไงล่ะ
คือมึงยิงเสร็จเมื่อกี้แล้วมึงลงไปกู้ยังไงก็คือ
Do it again.
ถึงแบบว่าเออแบบกู้ไม่ทันก็เดอะแบบวาร์ปหนีได้อยู่ดีอะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโคตรชอบเลยยิงเสร็จป๊ะดีดนิ้วโคตรเท่เลยเหี้ย
สเต็ปแชมเบอร์มันจะยิงทุกคนแหละยิงเสร็จดีดนิ้ว
เดี๋ยวมันไม่ครบสูตรไงไปเข้าใจปะ
ยิงเสร็จแล้วป๊ะ
ไม่อร่อยครบสูตร
ถ้าเป็นแบบเป็นแบบจริงจังนี่เขาน่าจะด่ากัน ไอ้นกร้องนะ มัน
Reloading.
เออ
Placing alarm bot. Area's clear. For you. Turret out.
One enemy remaining.
Three.
ก็
ตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้
อยู่กับคิวจอย เอออ้าวแล้วทำไมชีไม่ได้ assist วะ
ไม่รู้วะ
มันแฟดแล้วมันหายก่อนปะ
น่าจะใช่เพราะเมื่อกี้หัวมันไม่ขาวนะ
ไอชีมันใบเนี่ย
อืมแต่มันโดนแฟดแล้วไล่ไป
โดนนิดเดียว
มันไม่นับมันต้องโดนแฟดไอ้นี่เฉย โดนตอน
ร้องใบเน็ต
<coughs> โดนแล้วยิงเลย
แต่เมื่อกี้มันก็แทบจะทันทีนะก็แค่ห่างกันวิเดียวปะ
มาไม่ทันไง ก็แป๊บเดียวแหละ
วิเดียว
ถ้ามันน่าจะหายก่อนน่าจะโดนทั้งหลัง
เออแต่ว่ามันน่าจะหันหลบมั้ง
หันหลบไม่ก็แบบมันวิ่งออกพอดีอะ
โฮแคร์ มันแปลว่าเหี้ยอะไรวะกูยังหาคำตอบไม่ได้ หมามันตามอย่างนั้นเลยเหรอวะ คือผ่าน
One enemy remaining.
C T.
อุ้ยเหี้ย
Hold. A.
Joke's over! You're dead! Cutting their vision. Last player standing.
อุ้ย
โหปลามาบังหน้ากูพอดีเลย
Cutting their vision.
sorry
Hold it, hold it, hold it.
อืม เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
มันวาร์ปกลับอติอติอติย้อน
หลังหลังกล่อง ภาพสุดท้ายที่คีเห็นคือมันโผล่มาจากหลังกล่อง
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละ เอาเอาเข้าวิญญาณ เอ
ตาย
อตาย
อ้าวมาตายเลยเหรอ
รีบกดไป
โอ้โห
กูนึกว่าไม่ตาย
มันปล่อยไง
Age, where
มันปวดแต่ไม่ดีแล้ว
เวลามันน้อยลง จากแพทเก่าที่เราเล่นไง
I take it.
แย่ว่ะ
ไอหัวไอหัวใส่ใหม่ได้ช็อตหลอก
เมื่อกี้เล็กช็อตหล่อได้เหรอ
เมื่อกี้ อาจจะต้องก้มหน่อยเมื่อกี้ที่ปามา
อือฮึ
แม่งบังหน้าไอคีพอดีเป๊ะๆเลย
กูก็แบบเออ
โคตรแม่นเลยเหี้ย
ช่วย ช่วยเหลือไงกูก็แบบต้องช่วยช่วยขว้างไปแม่ง
วางก็ปุกตายเลยเหี้ย
ลูก กลมๆเจ็บตาเบล
<laughs> กูขอโทษนะ
แค่มันมันแค่เป็นจังหวะที่มันแม่นเกินอ่ะ
<laughs> จังหวะที่มันแม่นเกินนะยังเฮียเลย
เฮ้ย เอเมนของใครวะ
Here. Enemy spotted. B.
Feeling sight.
ปักเรา
โอ้ยเฮียแม่งกดไม่ลงปืนกู
โอ้แค่
Terminated.
มันยิงแม่นเลยวะ เหี้ยได้ไปสอง ตัว
Spikes down. Turret out.
Placing swarm grenade. Here.
Tower ตัวหนึ่งเหรอ
Destroyed. Here.
ดูจอคนอื่นให้หน่อย
เออสอง ตัวสองตัวอยู่
One enemy remaining.
นาย
Blinded.
เออ ทางขวาล่าสุดทางขวา
Okay, uh, where's Sage?
ร้อย
The shite.
แฟดไล่ไปเมื่อกี้
ไอ้คิวจอยของจริงจังวะ เก็บสามเก็บสี่แทบจะ ทุกตาเลย
You can trust my bots. They only malfunctioned that one time, and honestly, she won't miss that
กดมัน เทพอะเนาะ
ดูดิ
finger.
มันสิบสองมัน
สกอร์มันทิ้งไปสิบสองเลยอะ
กูก็เห็นแล้วแหละกูก็กดแถบดูเรื่อยๆก็แบบอื้อหือ
นั่งทำเกมอย่างเดียวกู
confirm kill แบบ
ไม่มีตัวหลังเลยนะ
แม่นกว่า
ฉันดักตั้งหลายรอบ
ทีมนู้นตัวกันตัวกันมันอ่อนไง
บ้านนะ
มันเป็นแค่ Chamber โง่ๆอ่ะที่ไม่น่านับเป็น Sentinel เลยด้วยซ้
I dropped the spike.
จริงอุ๊ย โอ้โหไอ้เหี้ย โดนแฟด มาเสร็จชุบมา
ำ
ทำดีมาก
Back where I belong.
ติเดียว
เฮ้ยเปิด Emperor ไปแล้วป่ะ
Hawk out. Barrier created. Face your fear!
เฮ้ย เฮีย combo กับ Omen เลย
See nothing.
เฮ้ย Omen warp เข้าหลังป่ะดูให้ ดี
One enemy remaining.
นั่น
นี่กูยิงคนเดียวอะนะ
กูขอโทษนะ
หึ
อ่ะมึงพูดถึงอะไรวะ
ขอโทษแล้ววะ อะไรวะ
แม่งคนละความหมาย
พูดถึงอะไรอยู่วะ
อยู่ๆก็ขอโทษเออดีเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออกูจะเข้าใจอะไรผิดสักอย่างหนึ่งเอา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คำขอโทษกูคืนมาได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่คือสภาพคนง่วงนอนสินะอ๋อเข้าใจแล้ว
คนกันเองไม่เป็นไร
เป็นอย่างนี้นี่เอง
คือถามว่ายิงคนเดียวเนี่ยสกอร์แต่ว่าเหมือนอันนี้ได้ยิงแต่มันไม่ได้ assist เฉย
go ดูไอ้นี่แป๊บจะมา
เมื่อกี้โดนฟินิกซ์ปาแฟดกูตายโง่มากเลย
Our spike's down. Spike down B.
Thirty-four Phoenix.
You disappoint me. Fire in the hole! You disappoint. One enemy remaining.
I got the spike.
Cutting their vision.
เฮ้ยอยู่นี่
ๆตัด
อุ๊ยเฮียแม่งโทษโทษโทษกูรีบไปหน่อย
Last player standing.
เออสวย
Once more into battle. I'm not tired.
ดีนะมันโดนแฟลช เต็ม
Are you?
ๆขอได้นะ
อุ้ยขอได้เฉย
Need a drop.
โอ้เสียดายว่ะเมื่อกี้กูไม่ได้เอ็ดแล้วนี่ไม่น่ารีบเลย
ใจขึ้นใจขึ้น
We survive.
เออไอ้เหี้ยแม่งกูรีบไปหน่อย
Hawk out! Seek them out.
Feeling sight.
เราเนี่ยมันไปเล่นลึกจังเลยวะ
Spike's down. Hawk out!
Barrier creating sentry.
Joke's over! You're dead!
Cutting their vision.
Down.
โอ้โหเจอสะเก็ดด้วยนะ
Last player standing.
หลังมีตัว
Chamber flanking.
You're done.
รอดได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
นี่ถ้ากด E ทันนะเมื่อกี้รอดอยู่
Team Ace.
แม่งแสบตากูโดนแฟนฟีนิกซ์ทุกราวเลยหรือเปล่าวะเนี่ย
เมื่อกี้
If you see one of my creatures, it's a good thing, all right?
ตาคุณไม่ไหว
เมื่อกี้ไม่เข้า scope มีสิทธิ์อยู่นะ
Figure out what they do eventually.
มันไอเนี่ยมันกูนึกว่าเขาจะแบบเล่นเล่นไกลแล้วโหงเชี่ยใครจะไปรู้จะวิ่งยัดมาวะ
เฮ้ยตีใครแตก
มันวิ่งยัดมาตรงกลางแล้ว
เออวิ่งยัดมาเฉยเลยแบบ
เข้า ไม่ไม่ตอนตอนกูเห็นแล้วกูก็แบบน่าจะตกใจแหละก็เลยเข้า scope
บายบายกูคิดกูคิดว่าโอ้ยต้องยืนเฝ้าระเบิดแน่เลยยิงไกลๆกูแบบโอ้ได้ได้ได้
Cool.
ก็ตอนมึงยิงไปแล้วฟีนิกซ์มันมาครึ่งทางอะนะ
โอ้โหกูนึกว่าต้องถอยไงเพื่อนกูไปกับคิวจอยดีกว่า
โฮแขก
Feeling sight.
พาวเวอร์
ปล่อยโอเมนเอทปล่อยเลย
One enemy remaining.
ตาย
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
Lights down.
ปล่อยโอเบนสินะ
Turret out.
ไฟไฟ
Placing smoke grenade.
ปล่อยเลยปล่อยเลย
สู้ๆเพื่อนเอาให้ได้
โอ้โดนแชมเบอร์เก็บ ละมั้ง
Healing you.
ไม่โดนหรอกนั่นไงกูต้องปล่อยให้มันเอาเฮ้ยคือสลิงไปละไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ใช่กูนะ
I am a mountain.
ซีด
โออีโอ
โอเมน
อี
Is everyone's tech still working? Double check it, please.
ไม่เป็นไรน้องพี่เข้าใจมากอดกอดกอด
นี่เน็กเอาว่ะ <laughs> ยับเน็กดูเอลลิสว่ะว่ะ
เนลลิ
นี่สิบคิว
เอออะไรวะ
ตัวละครที่เหมาะกับคุณ
ทุยก็แย่อยู่
ตัวละครเล่นโคตรยากเลยอ่ะตัวเหี้ยเนี่ยจริงๆนะ
ตัวไหนเลน่าเหรอหรือสกายอ๋อเลน่า
เออ
เนี่ย
skill ก็แพง
ไม่รู้อุ้ยเฮีย อุ้ย
โอ้
ทำไมโดนปืนหานั่นตายตลอดเลย
Have the spike.
ปืนแม่งเคี้ยปืนนั่นน่ะ
แม่งมันเอามายัดแบบกันไม่ให้เข้าเลยอะ
อุ้ย ขวา ล่าง
เยเลส แอมเบอร์ยิงคิวจอยไม่ได้ได้ไง
Last player standing.
โอ้ย ทำไมเดินออกอย่างนั้นวะน่ะ
เฮ้ยมันจะไม่โดนจริงๆเหรอวะ
ไม่ลงคนมีแผล
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้ฝั่งนู้นสองคนลุมยิงมันเป็นไปได้ยังไงวะ
กดไม่ลงไงคนมีแผล
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าว่ายิงยิงไปยังไงมันก็น่าจะโดนบ้างแหละไอ้เหี้ยไม่โดนทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้เอ็มเบอร์เลอร์เลย
กระสุนมันเลยขึ้นไปแล้ว
เออกูก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกยิงยิงไปเดี๋ยวแม่งกด E หนีได้ไอ้เหี้ยกูก็เลยไม่ได้หวังว่ามันต้องอะไรขนาดนั้นไอ้สัตว์
เอ็มเบอร์เลอร์ไปแล้วไม่คุมปืนเลยมันก็หมดเลยอะดิ
ปืนแม่งเหี้ยวะ
และเอ็มเบอร์เลอร์มันลั่นเร็วด้วยนี่ไอโตเวนเนี่ย
ปืนแม่งเหี้ยวะ
เมื่อกี้ถืออะไรวะแฟนทอมเหรอ
Phantom Phantom
เมื่อกี้ระยะมันยิงก็น่าได้นะ
กูไม่ค่อยกูไม่ค่อยถือ Vandal แล้วกูเบื่อสีชมพู
มากับกู
แน่นอนเลยเพื่อน
แฟดนะ
อือฮึ อุ้ย
โอเค
ย้ายละ
ฝั่งนู้น ฆ่าแรดได้
Sixty-eight Phoenix dish.
Joke's over! You're dead!
Our spike's down.
เจ็ดละ
Still at dish.
Spike down A. Last player standing.
อุ๊ย เฮียในแมปเหมือนฟีนิกซ์มันโดดลงไปแล้วมันโดดกลับขึ้นมา
อันติมันหายเศษมันยิง
ไม่รู้
อ๋อเออ
Cutting their vision.
เฮ้ย อือสวย
สวย
I have the spike.
โอ้โห
มุมโคตรน่ากลัวเลย
Face your fear!
อื้อหือเต็มเต็มเต็มเงียบนี่
ขายแล้วมึง
City.
ไงข้างหน้า
Cutting their vision.
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เออหลบก่อน
อุ้ย
เอ้ยเหี้ยนิดเดียว
เอ้ยเหี้ยเกือบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเก้าสอง
ถ้ามันถ้าเมื่อกี้ไอ้เฟดมันเจ็บมาสักหน่อยนะ
เมื่อกี้ถ้าสะบัดหัวโดนอะ
เออกูก็กะว่าสะบัดหัวละอีนั่นแหละแม่ง
ตาย
ได้ลุ้นเลยเมื่อกี้
ดูดู เล่นด้วยเล่นด้วย
ให้เขาเล่นเถอะ
ประเด็นคือให้โอเมนกู้อะนะ
แต้มเขาอาจขนาดนี้
ไม่เพราะว่ามันเพิ่งกด ulti ไงโอเมน ulti มันจะได้ เต็มไง
Last round in the half.
Don't save anything. Last chance to use our stuff.
ก็ก็ มันเพิ่งกดอติ ก็ให้โอเมนแต่แบบมันก็ลานลาวแล้วก็เข้าใจแต่แบบ
Can I get this?
อุ้ยตังค์ไม่พอ
แล้วเมื่อกี้โอเมนมันหกว่ะ
ไม่รู้
Thanks.
เข้าไป
ไม่จริงๆกูอยากถือลูกซอง
ถืออะไรลาวอันนี้วะ
<laughs> กูว่าแล้วมันโดนพูดแบบนี้กูก็เลยเยี่ยมอยู่แต่
แล้วก็ถือด่านที่มันไม่ไม่ค่อยน่าถือเท่าไหร่เลย
ไม่อารมณ์มันเป็นอารมณ์เว้ย
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงปืนการเดียนแล้ว
ใช่ใช่ เฮ้ยเอา
อ้าว
ระยะมันถึงมองไม่เห็นมั้ง
อะไรของเขาอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าสไปร์เยอะกับโอเมน โอ้ยเอ้าเฮียละกูเผลอกดพับจอ
One enemy remaining. Spike down. Defender spawn.
เดี๋ยวเราจะไปไปดาวลึกด้วยนะ
ไม่เป็นไรตัวเดียว
โอ้ยละ หัวแปลกๆแล้ว
เริ่มแปลกๆแล้ว
I have the spike.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนเลย
อ้าวอุ้ยตายละ
Switching sides.
The last thing they'll see
หยิบไปซะลึกเลยไอ้เหี้ย
พูดชิงสาย
Let me guard A.
คนเล่นโอเมนหอยนี่อยู่แล้วไม่กลัว
โง่
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ไม่กลัว ต้องเข้าอย่างนั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็น แย่เล่นเฉยๆน่าจะลืมว่าหยิบระเบิด
จิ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  เออน่าจะลืมว่าชุบ
<laughs> ครูแบบว่าทำไมไปจากนั้นวะ
หนอดี
มันเหมือนแบบในแมปมันจะแบบมันจะเลี้ยวขวาเข้าซ้ายเลยเว้ยแล้วก็แบบฮะ
เออเออใช่ใช่ใช่เออจะเลี้ยวขวาเข้าไฟเว้ยแล้วแม่งไฟวิ่งมาทางนั้น
มันไปโผล่ในเบสวะ
วิ่งไปยิงให้หมดก็ไม่ต้อง เหี้ยละตัวเก่งไปหมดเลย
Spike planted.
โอ้ฟัง ผิด
Uh, hell, hell.
โอ้ยติด
One have.
Raise dead.
ข้างล่างสองตัว
โอ้ยไอ้ เชี่ยแม่ง
One enemy remaining.
One more, one more.
Last player standing.
อ๋อโอเค
Nice one.
ยังเอา
เศษมันโหลดเอาเมื่อกี้
ไม่รู้ เพิ่งตายหันมาดูไม่ทันเหมือนกัน
<laughs> เนี่ยปืน Cypher มันสวยใช่ไหมล่ะ
The symphony of death.
มันก็สวยแหละเอาจริง
Don't worry, you get used to it.
อันนี้
Cool break.
Thank you.
โอ๊ยขอบคุณด้วยน่ารักจัง
One enemy remaining. Flawless.
โหเป็นไง assist แบบ easy
ยังเอาเลยเธอ
I am honored. They look like us.
โอ้ย
Are they us?
ไม่ไหวแล้ววะ
กูเกลียดความแบบเดินมาแล้วเหมือนจะมาเช็คทางนี้แล้วก็แบบยืนให้กูหิวแล้วแบบ thank you เสียงแบบแผ่วเบา
ก็แบบ ขอบคุณนะ
แต่คิวจอยเหมือนเสียงผู้หญิงนะน่าจะ
ไม่รู้อ่ะ
แค่โทนโทนมันดูแบบผู้หญิงแบบเข้มๆอะ
ไม่ใช่หรอก
<laughs> ไม่รู้อะตัวที่มันปิงบอกตลอดอะไม่ทันได้ดูไปฟังแต่เสียงเพราะว่าไม่ได้ตายตอนมันพูดเท่าไหร่
อุ้ย
Still in sight. They will cower. Finish.
One
One enemy remaining.
Thirty-three on fade.
เฮ้ย หลัง ไอ้เหี้ยเอ้ย กูมองไม่เห็น ไอ้เหี้ย
ไม่เช็คมุม
กูก็แบบมันอยู่หน่อยวะ
Match point.
แม่งเอ้ย
เอ็มเพลเลอร์เข้าไปเลยไม่เช็คมุม
ไอ้เบาๆเพื่อนเบา
Anyone need anything?
ๆไอ้เหี้ยดีนะ หลังเกือบขาดไอ้เหี้ยร้อยสี่สามเขายิงกูอะกู
We win, we survive.
เอ็มเพลเลอร์
เอเวอร์เลอร์วิ่งไปเลย
ถ้าตายนี่ Emperor เหรอ Emperor เหรอ
เกือบ
ฝั่งนี้มี
อืม ว่าเป็นแชมเบอร์แหละ
ครับ
One enemy remaining.
อ้าว
อ้าว
Spike down, attacker spawn.
เหนือแชมเบอร์จริงเลย
Defenders win.
ซีกเซนอาร์
เออไปผ่อนคลายก่อนนอน ฝันดีฝันดีฝันดี
Emperor เหรอ Emperor
ฝันเลย
วิ่งไป
เอาไป
ก็น่าจะแบบวิ่งไปขมับอะ Emperor เหรอ Emperor เหรอ
โคตรเหี้ย
แยกย้าย
อย่าง